สวัสดีครับแฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ นักลงทุนนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เป็นการลงทุนเกี่ยวกับการ เล่นหวยนะครับจะซื้อหวยรัฐบาลก็ดีหรือใครผมไม่ได้ส่งเสริมให้เล่น ให้เล่น ใต้ดินนะฮะแต่ถ้าว่ามันไม่มีทางเลี่ยงเรามีทุนน้อยเราก็ ไปเล่นกันแล้วแต่ท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ สามสิบสำหรับปีนี้นะฮะปีหกสี่ แล้วก็เป็นคลิปที่สองสำหรับงวดวันที่ สิบหก มีนาคมแป๊บเดียวเข้ามาเดือนสามอีกแล้วนะ เดี๋ยวก็จะสิ้นปีสิ้นปีแก่ไปทุกวันนะครับ ทีนี้เงินแจกก็คงจะไม่มีแล้วนะหมด งวดนี้รัฐเป็นหนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะ นะครับต้องช่วยตัวเองกันแล้วนะครับก็การลงทุนค้าขาย เมื่อไม่มีเงินค้าขายก็ต้องไม่ดีนะครับ ค้าขายยังไงก็ขายไม่ได้เพราะคนไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยนี่ยังดีนะครับที่ได้เงินฟรีๆมาก็คนก็เลยใช้กันเยอะ นะครับ เราชนะชนะอะไรเนี่ยนะฮะไม่ชนะแล้วครับแพ้ <laughs> พูดปลอบใจไปไงเราชนะ ในชุดนี้จะมาแนะนำให้เล่นชุดโต๊ดนะฮะดีกว่าไปเล่นสองตัวนะครับสองตัวก็ไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะฮะก็หวังรางวัลนะครับ อันนี้ที่ว่าแนะนำให้ชุดโต๊ดเนื่องจากว่า <coughs> ชุดโต๊ดเนี่ยมันไม่ค่อยมีอั้นนะฮะ เมื่องวดที่แล้วสองตัวโอ้โหอั้นทักร่วมสามสิบตัวยี่สิบห้าตัว ผมเลยไม่เล่นเลยนะพอดีหวยทำหวยสองตัวผิดไปด้วยเพราะว่า ชุด บนผิดแต้ม แต้มสิบหน่วย ไอชุดล่างใช้คงที่ถูกฮะแต่ก็มาผิดแต้มอีกนะฮะ อ๋อชุดบนไม่ใช่ผิดแต้มฮะแต้มสิบหน่วยถูก คือผิดผมเอาชุดผมไม่ได้เอาปักหลักสิบหลักหน่วยมาทำ แต่ดันไปเอาแปดตัวมาครบสิบหน่วยมาทำ แปดตัวมาครบสิบหน่วยมันไม่มีหกกับแปดนะมันออกสามแปดใช่ไหม ก็เลยหลุดไปนะครับ ที่แนะนำให้เล่นโต๊ดเนื่องจากว่าโต๊ดเนี่ยมันไม่ค่อยจะอั้นนะมันไม่ค่อยจะอั้น ถึงมันจะมากหน่อยแต่ก็มีกำไรนะถ้าท่านเล่นเจ้ามือข้างนอกเขาจ่ายทักโต๊ดหนึ่งร้อยได้ลดยี่สิบห้าหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะฮะ แต่บางคนหรือผมเนี่ยผมก็เข้าไปเล่นในเว็บไซต์เนาะเพราะมันจ่ายต้องร้อยห้าสิบในเว็บไซต์นะครับ จ่ายร้อยห้าสิบ ตอนนี้มันทักงวดที่แล้วสองถูกมาสองงวดนะงวดก่อนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดชุดนะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเจ็ดสิบแปดชุดนะงวดก่อนเจ็ดสิบหกชุดหรือไงนะผมจำไม่ได้แล้วนะ เอ่อ ผมทำโต๊ะอย่างนี้นะ ผมจะให้ดูงวดที่แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางนะ เอ่อผมจะใช้ให้มันเสี่ยงน้อยที่สุดนะฮะ เมื่อเสี่ยงน้อยจึงต้องเอาตัวเคลียร์นะฮะโดยปกติตัวเคลียร์สี่ตัวมันก็โอเคนะแต่มันก็มีผิดบ่อย ผมก็มาใช้ตัวเคลียร์หกเจ็ดตัวนี้นะฮะ ตัวเคลียร์เจ็ดตัวนี้นะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้างวดยังไม่เคยหลุดเลยนะไม่มาตัวหนึ่งตัวใดในหลักไรหลักหนึ่งก็ ไม่หลักร้อยก็หลักสิบหรือหลักหน่วยงวดที่แล้วมาทั้งสามหลักเลยไหม สามห้าแปดนะงวดที่แล้วมาสามหลักเลยนะครับ สองตัดด้วยแต้มนะฮะแต้มนี้เป็นแต้มคงที่ของผมนะฮะ แต่งวดที่จะทำให้ใหม่นี้ผมใช้แต้มแต้มร้อยสิบหน่วยที่ให้ดู ในชุดเลขปักหลักนะ นะครับที่โพสต์ไปแล้วในคลิปแรกนะฮะคลิปแรกก็คือคลิปที่หนึ่ง ก็คือคลิปที่ยี่สิบเก้าของปีนี้นะฮะปีหกสี่ นะครับ ก็ แต้ม แต้ม ที่โพสต์ไปนะ ที่ลานออกมามันก็ยังไม่ผิดเลยนะร้อยสี่สิบห้างวดวันนี้จะลองใช้ดูนะฮะ ใช้มาทำให้ท่าน อันที่สามก็ใช้ตัวเคลียร์นะครับตัวเคลียร์ตัวนี้สามสี่งวดแล้วก็ยังไม่หลุดนะสามสี่งวดยังไม่หลุด แล้วก็คาดหวังว่างวดวันที่ สิบหก มีนาคมก็ไม่น่าจะหลุดนะฮะ เสร็จแล้วเรามาใช้ ปัก คู่คี่สิบหน่วยนะฮะคู่คี่สิบหน่วย ซึ่งคู่คี่สิบหน่วยเนี่ยงวดที่แล้ว ชุดหนึ่งเราได้เลขคู่ชุดสองเราได้เลขคี่นะครับ ผมจะให้ดูใครเคยดูมาแล้วก็จะให้ดูอีกครั้งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันแตกต่างกันแล้วมันไม่เคยผิดที่ลงสีเหลืองนะฮะ นะชุดหนึ่งชุดสองนี่ ในปีห้าแปดถึงปีหกสองไม่หลุดเลยนะฮะไม่หลุดเลยนะครับ เนี่ยมาหลุดในปีหกสามนะครับปีหกสามตั้งงวดร้อยยี่สิบเอ็ดมาเนี่ยชุดหนึ่งหลุดไปสองหนนะ คือ หลุดงวดร้อยสามสิบเจ็ดกับงวดร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ชุดสองนี่หลุดครั้งเดียวนะฮะหลุดงวดร้อยสามสิบเจ็ดครั้งเดียวนะครับ อ่า ก็งวดที่แล้วนี่ เราได้หลักสิบเลขหลักชุดแรกเราได้เลขคู่ชุดสองเราได้เลขคี่ ถ้าถ้าต่างกันอย่างนี้นะฮะมันไม่เคยผิดเลยนะในสามตัวมันจะมาเลขคู่ปนเลขคี่นะครับ อย่างดูงวดนี้นะฮะเนี่ยคู่คี่นะครับมันก็ออก คี่เก้าเลขคู่สี่ ที่ผมลงสีเหลืองไว้เนี่ยอันนี้คู่คี่นะก็ไม่เรียก ก็คู่หกคี่เจ็ดเนี่ย นี่ก็เหมือนกันนะฮะมันไม่เคยผิดเลยนะ อันนี้ในงวดที่สิบหกมีนาเราก็คาดว่ามันไม่น่าผิด ไม่ผิดแปลว่าในสามตัวมันต้องมีเลขคู่ปนเลขคี่นะครับ ผมก็เลยทำโต๊ดแบ่งเป็นสองชุดดังนี้นะครับ ชุดหนึ่ง ชุดงวดที่แล้วนะชุดหนึ่งเราทำว่าถ้ามันมีเลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัว เราจะได้สามสิบแปดชุดโต๊ดสามสิบแปดชุดนี้นะ ชุดที่สองถ้าเกิดมันออกเลขคู่สองเลขคี่สองตัวเลขคู่ หนึ่งตัว มันก็ได้ชุดที่สองนะ แล้วงวดที่แล้วที่ผ่านมามันออกเลขคี่สองตัวนะฮะเลขคู่หนึ่งตัวนะครับคือคี่สองตัวนี้นะคู่หนึ่งตัว นะครับ นี่ก็คืองวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนมีนา อันนี้ผมจะให้ดูงวดวันที่ เมื่อกี้แนะนำนะควรจะเล่นโต๊ด เพราะว่าโต๊ดนี่ ความเสี่ยงน้อยนะฮะ แล้วก็เจ้ามือไม่ค่อยอั้น ผมจะให้ดูงวดสิบหกเลยนะฮะงวดสิบหกมีนาคมนะครับ ให้ดูตัวเคลียร์นี่คนนะฮะที่เป็นผิดเป็นศูนย์นะฮะผิดเป็นศูนย์ ร้อยสี่สิบห้างวดผิดเป็นศูนย์นะฮะ เห็นนะ งวดนี้งวดที่จะถึงนี่งวดร้อยสี่สิบหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดร้อยสี่สิบห้างวดเนี่ย ผิดศูนย์ใช่ไหมถูกร้อยสี่สิบห้าผิดศูนย์ แล้วก็งวดงวดใหม่นี้ก็คาดคาดว่ามันจะไม่ผิดนะคาดว่ามันจะไม่ผิด ก็คือว่าในสามตัวมันต้องมีเลขนี้ปนตัวแน่นอน เลขที่ขาดก็คือศูนย์หนึ่งเก้าใช่ไหม หวยมันคงไม่ออกศูนย์หนึ่งเก้าหรอกนะใช่ไหม <laughs> ไม่ออกหนึ่งศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งเก้าหรอกอย่างน้อยมันก็ต้องติดอยู่ตัวหนึ่ง ดังนั้นประกันได้ว่าตรงนี้ไม่เสี่ยง อันที่สองแต้มนะฮะแต้มงวดนี้ผมใช้แต้มที่ผมลงให้ดูนะ ถ้าคุณดูก็ดูในคลิปที่ คลิปที่ผ่านมานะฮะ คลิปที่ผ่านมาก็คือเท่าไหร่ยี่สิบเก้าใช่ไหม คลิปที่หนึ่งนะครับสำหรับปีนี้ ผมได้ดูแต้มร้อยสิบหน่วยนะชุดโต๊ะต้องใช้แต้มร้อยสิบหน่วยนะครับ แป๊บนึงอ่ะ ครับ อันนี้แต้มนี่มันยังไม่ผิดเลยนะแปดตัวนะครับตั้งแต่ปีเนี่ยผิดศูนย์ตั้งแต่ปีห้าแปดเอปีห้าเก้านะหกศูนย์หกหนึ่งหกสองแล้วก็หกสามหกสี่นะฮะ ปีหกสี่ก็งวดร้อยสี่สิบสองนะฮะ แต้มที่ขาดแต้มร้อยสิบหน่วยที่ขาดคือสามห้าออกแต้มเจ็ดนะฮะ นี่ออกแต้มศูนย์นะครับสามศูนย์เจ็ดรวมได้ศูนย์หกศูนย์สามรวมได้เก้า ห้าห้าสามแปดรวมได้หกแต้มนะฮะ แล้วก็งวดนี้แต้มที่ไม่น่ามีก็คือแต้มสามแต้มแปดผมเอาแต้มสามแต้มแปดมาตัดนะครับ อ่านี่นะฮะ แล้วก็เอาตัวเคลียร์ซึ่งไม่เคยผิดเลยนะฮะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะเราก็เสี่ยงน้อยนะเอามาทำชุดโต๊ด ครับ อ่าให้ดูอีกครั้งนะครับ อันในชุดที่หนึ่งนะฮะ โดยงวดนี้ผมประเมินว่า สามตัวบนมันน่าจะมาเลข เลขคี่สองตัวนะ เลขคี่สองตัวเพราะสิบหน่วยแล้วได้เลขคี่นะ ก็คือ หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่คิดว่ามันจะมาตัวเดียวแต่ที่จริงมันออกหลักไหนก็ได้นะฮะ เพราะนั้นเราได้โต๊ดชุดแรกนะฮะ โต๊ดชุดแรกก็คือตัวนี้ไม่ผิดเลยนะแต้มนี่ใช้แต้มที่ลงให้ดู ที่ผ่านมายังไม่ผิดนะใช้ระบบคู่คี่แล้วตรงนี้นะครับตรงนี้คือ ชุดตัด ชุดตัดโต๊ดตัดเต็งนะฮะสามตัวมาไม่ครบเนี่ยนะครับซึ่งสี่งวดมาแล้วสี่ห้างวดมาแล้วก็ยังไม่ผิดนะฮะ เพราะนั้นเราจะได้ชุดโต๊ดชุดแรกเนี่ยสามสิบเจ็ดชุด ถ้าคุณเล่นโต๊ดคุณต้องเล่นให้หมดเนาะ คือสามสิบเจ็ดชุดสมมติจะเล่นไปตัวละสิบบาทก็สามร้อยเจ็ดสิบเนาะ นะครับสามร้อยเจ็ดสิบ คือถ้าถ้าไม่เล่น <coughs> ไม่เล่นหวยใต้ดิน คุณไปซื้อลอตเตอรี่ก็ดูเลขพวกนี้นะดูเลขพวกนี้ชอบเลขไหนก็ไปซื้อเผื่อถูกวันที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชุดแรกนะฮะย้ำอีกทีว่าคุณต้องเล่นทั้งสองชุดนะฮะ ชุดโต๊ะนี่ต้องเล่นทั้งสองชุดเพราะผมอะไรฮะผมแยกเป็นเลขคู่นะเลขคู่เลขคี่ เมื่อกี้ให้ดูแล้วว่าปักหลักร้อยสิบหน่วยเนี่ยมันได้เลขคู่กับเลขคี่ถ้าต่างกันเมื่อไหร่มันจะมีสามตัวมันจะมีเลขคู่ผลเลขคี่ทุกครั้งเลยมียังไม่เคยผิดนะฮะ หรือจะผิดงวดนี้เราก็ไม่แน่ไม่รู้นะ ถ้าเชื่อก็เล่นไม่เชื่ออย่าไปเล่นนะครับ ก็ งวดในชุดที่หนึ่งนี่เราวางชุดเลขคี่สองตัวเลขคู่หนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้สามสิบเจ็ดชุดโต๊ดนะครับ รวมเบิ้ลนะฮะนี่รวมเบิ้ลอยู่อย่างนี้นะครับ ที่ว่ารวมเบิ้ลรวมหามก็คืออย่างศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม สามเนี่ยเห็นไหมเบิ้ลนะฮะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ดเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สี่นี่เบิ้ลหน้านะ ครับนี่รวมเบิ้ลอยู่ในนี้นะครับ ชุดที่สองต้องเล่นด้วยนะฮะ ชุดที่สองนี่วางเลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวนะครับ นะครับ ก็จะได้สามสิบห้าชุดนะครับสามห้าชุด ดังนี้นะครับ ก็คุณต้องเล่นทั้งทั้งสองชุดชุดแรกสามเจ็ดชุดนี้สามสิบห้ารวมกันทั้งหมดเจ็ดสิบสองตัวโต๊ดนะงวดที่แล้วได้เจ็ดสิบแปดตัวใช่ไหม งวดแล้วเจ็ดสิบแปดตัว งวดก่อนเจ็ดสิบหกตัวก็ถูกนะผมก็ถูกนะ งวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะออกสาม ออกห้าสามแปดนะถูกโต๊ดสามแปดห้าใช่ไหม อันนี้เป็นคี่สองตัวใช่ไหมคี่สองตัว คู่หนึ่งตัวนะครับ คือเรากันไว้นะกันไว้ทั้งสองอย่าง ครับ ถ้าเราไม่กันมันก็เสี่ยงนะมันก็เสี่ยง ทีนี้เราเล่นเสี่ยงน้อยเพราะถือว่าเล่นเอาตังค์ดีกว่านะ เอาเงินดีกว่าเสียเงินนะครับ ในลักษณะสามตัวตรงงวดที่แล้วก็ถูกนะฮะงวดที่แล้วก็ถูกผมก็ทำลักษณะเดียวกันนะฮะ แต่สามตัวตรงงวดที่แล้วทั้งสองอย่างรวมกันแล้วสามร้อยชุดได้ ผมเล่นสามร้อยชุดนะครับ สมมติว่าคุณได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเล่นข้างนอกเนี่ยชนงวด สามร้อยชุดจ่ายสักห้าร้อยหรือห้าร้อยห้าสิบเนี่ยก็ได้กำไรนะ อันนี้เป็นชุดที่สองนะครับ ขอย้ำนะฮะคุณต้องเล่นทั้งสองชุดนะครับ ถ้ายังไงก็ แนะนำนะครับแนะนำ แล้วแต่คุณนะครับ เอ่อไงก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมก็จะเล่นชุดนี้แหละครับ <laughs> อันนี้หันมาเล่นโต๊ดสองตัวเล่นมาน้อยเพราะว่าสองตัวให้จำนวนมากนะ อืมผมเล่นจำนวนมาก งวดอย่างงวดที่ออกสามเก้าเนี่ยเล่นห้าสิบเอ็ดชุดสองตัวเนี่ยสองตัวบนห้าสิบเอ็ดชุดสองตัวล่างห้าสิบเอ็ดชุด พอดีมันก็เอาอยู่ก็มีกำไรเหลือกำไรเนาะ โอเคนะครับนี่คือชุดโต๊ดนะฮะงวดวันที่ สิบหกมีนาคมนะครับชุดสองนะครับย้ำต้องเล่นทั้งสองชุดถ้าจะเล่นนะ จะตัวละห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาทก็แล้วแต่ท่านนะ ถ้าท่านเชื่อนะครับ ครับขอให้ทุกคนโชคดีในงวดวันที่สิบหกมีนาที่จะถึงนี้นะครับ สวัสดีครับด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel